สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเข้าใช้งานโปรแกรม S-O Line กันนะคะ ซึ่งโปรแกรม S-O Line ตัวนี้นะคะ จะช่วยในการสร้าง เส้นขนานนะคะ ให้ตรงกับเส้น baseline หรือว่าเส้นหลักของเรานะคะ ให้มีความห่างในระยะที่เท่าๆกันนะคะ ส่วนมากจะใช้ในงานติดตั้งกังหันลมนะคะ งานวางแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าจะเป็นในสวนยางพารานะคะ ซึ่งจะต้องมี ความกว้างแล้วก็ในระยะที่เท่าๆกันนะคะ สำหรับกล้อง TOTAL Station ที่ใช้วันนี้นะคะ จะเป็น ยี่ห้อ Sokkia ค่ะ รุ่น IM-52 นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะในการเข้าใช้งานโปรแกรม S-O Line นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่เมนูนะคะ เลือกเข้าไปที่โปรแกรม S-O Line ตรงนี้นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ ตรงนี้นะคะในการเข้าใช้งานโปรแกรม S-O Line นะคะ เราจะต้องใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องกันก่อนนะคะ โดยไปที่ OCC ตรงนี้นะคะ ทำการกด Enter เข้าไปเลยค่ะ ให้เราทำการป้อนค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ โดยค่าพิกัด NE ของเรานะคะ ค่า N จะอยู่ที่ 102.4 นะคะ ค่าพิกัด E นะคะ จะอยู่ที่ 100.88 นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อจุดนะคะ เราจะใส่เป็น B1 นะคะ ส่วน HI ตรงนี้นะคะ จะเป็นความสูงของตัวกล้องค่ะ กล้องของเราจะตั้ง ความสูงอยู่ที่ 1.4 เมตรนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการป้อนค่าพิกัด Backsight ค่ะ โดยกดไปที่ F3 ค่ะ Backsight ของเรานะคะ ค่าพิกัด N จะอยู่ที่ 100 นะคะ ค่าพิกัด E จะอยู่ที่ 102.4 ค่ะ จากนั้นนะคะกด F4 ค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ หน้าจอเขาจะขึ้นว่า Backsight Take DS นะคะ ให้เราทำการหมุนกล้องไปยังจุด Backsight ของเรานะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราทำการเล็งไปยังจุด Backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด F2 ค่ะ เพื่อยิงนะคะ MEAS ค่ะ จากนั้นนะคะกด F4 โอเคค่ะ ต่อไปนะคะให้เราเลือกเข้าไปที่ Define Baseline ตรงนี้นะคะ กด Enter ค่ะ Define 1 นะคะ ก็คือจะเป็นจุด Baseline เส้นหลักของเรานะคะ โดยเราจะต้องทำการป้อนค่าพิกัดจุดแรกนะคะ ค่าพิกัด N ของเรานะคะ จะอยู่ที่ 100.6 ค่ะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะ จะอยู่ที่ 100.2 102.4 นะคะ เสร็จแล้วกด โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ หน้าจอก็จะขึ้น define จุดที่ 2 ให้เรานะคะ ให้เราทำการป้อนค่าพิกัดจุดที่ 2 นะคะ ค่าพิกัด N ของเราจะอยู่ที่ 100.6 ค่าพิกัด E จะอยู่ที่ 100 ค่ะ จากนั้นกดโอเคนะคะ ทำการกดโอเคที่ F4 นะคะ ค่ะต่อไปนะคะให้เราเลือกไปที่ลายตรงนี้นะคะ กด Enter ค่ะ เขาจะให้ เราป้อนค่า offset นะคะ โดยเราสามารถกำหนดได้นะคะว่าใน offset แต่ละช่วงระยะห่างนะคะ เราจะป้อนค่าอยู่ที่กี่เมตรนะคะ โดยตรงนี้นะคะเราจะใส่เป็น 1.2 เมตรนะคะ แล้วก็กด Measure ค่ะ เมื่อทำการยิงเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด yes ที่ F4 นะคะ ตรงนี้นะคะค่า offline ของเรานะคะ จะติดลบอยู่ที่ 1.790 เมตรนะคะ แล้วก็ค่า length นะคะ จะเป็นค่าระยะห่างนะคะ จะอยู่ที่ 0.007 เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะให้เราทำการคลายล็อกนะคะ ตัวกล้องแล้วก็คลายล็อกเลนส์กระดกนะคะ เล็งถอยกลับไปที่ 1.790 เมตรนะคะ แล้วก็ทำการกดยิงใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราทำการหมุนตัวกล้องใหม่นะคะ จากนั้นนะคะให้กด F4 เพื่อยิงนะคะ กด yes ที่ F4 ค่ะ นี่นะคะ ค่า offset ของเรานะคะ จะติดลบอยู่ที่ 0.93 เมตรนะคะ แล้วก็ค่า length นะคะ จะอยู่ที่ลบ 0.010 เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะให้เราทำการขยับ แนวราบกับเลนส์กระดกอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการยิง measure ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้ค่า offset กับค่า length ตรงนี้จะต้องเป็น0นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ จะตั้งอยู่ที่รังสิตคลอง2ค่ะ หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 021026854 ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถทักไลน์ได้นะคะที่ @RSI99 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ